สับไก่จ้า สับชิ้นพอดีคำ
ยังค่ะ
แล้วจะเอาชิ้นใหญ่ๆเลยก็ได้
ค่ะคอ
ไก่ชิ้นใหญ่ๆที่ขั้นตอนการหั่นไก่เสร็จเรียบร้อยนี่ อันนี้ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะกระชายใช่ไหม
กระจายกระจาย
ใช่ครับอ่า ครับ
ไก่
ไก่หั่นเรียบร้อย กะทิกะทิ ลองตำกระชาย อืม ควายมันสุกเลยหรือว่าไง
อืมกว่า
สุก
กินข้าวมันออกก่อนยังไปก่อน
อ๋อ ยังไม่ต้องสุกมาก
เออยังกะทิ
ข้าวเอา อืม
กินข้าวมันออก ที่ลงเกี่ยวไว้ใส่เครื่องใส่
อืม เราใส่เครื่องปรุงเลยใส่พริกจ้าปรุงเครื่อง ใส่กระชายลงไป อ่า กลิ่นมาแล้วนะกลิ่นกลิ่นมาแล้วกลิ่นหอมมาแล้ว อ่าปรุงเครื่องเรียบร้อยก็ใส่หน่อไม้ลงไปจ้า
ก่อนรอให้มันกิน
ไว้วันนี้
ยังรอ
เดี๋ยวไงต่อปล่อยมันเดือดนะ นี่ น่ากินไหมดูกลิ่นออกเลยนี่ กลิ่นเข้ากล้องเลยเนี่ย
อืม
เออ
อุ้ยไข่กรอบ
ได้ไม่เป็นไรหรอก
อืม
อืม ว้าย เสียบแสบเสียบแสบ อืม เร็วผมของเรา